หลังจากที่ขุนศึกเล็กแพ้น็อกให้กับริวกิมาซึดะนะครับเสียแชมป์118 ปอนด์เวทีมวยราชดำเนินไปนะครับในวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ก็มีข่าวบอกว่าวันชัยน้อยตอนแรกที่อยากจะสู้กับขุนศึกเล็กเนี่ยอยากจะขอแก้มือให้นะครับก็บอกประกาศเลยนะครับผ่าน Facebook ก็อยากจะขอโอกาสสักครั้งนะครับจนก็มีการตีข่าวไปต่างๆนานาเหมือนกันว่าเอ้ยถ้าเอาเป็นวันชัยน้อยเนี่ยน่าจะดูดีไหมซึ่งวันชัยน้อยนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวประมาณว่าผมรู้สึกผิดหวังเล็กๆครับเพราะว่าแฟนมวยที่ไทยอยากให้ผมเจอกับขุนศึกเล็กมากตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนเป็นขอโอกาสแก้มือให้ขุนศึกเล็กแทนครับเชื่อว่าผมจะเอาแชมป์เส้นนี้กลับเมืองไทยได้แน่นอนนะครับหลายคนก็เชียร์ให้ไปเจอเหมือนกันส่วนนะครับเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ บูมนะครับบูมเด็กเซียนเนี่ยเจ้าของสีเสื้อขุนศึกเล็กก็ออกมาบอกว่าขอขุนศึกเล็กได้โอกาสชิงคืนก่อนนะครับมี option ให้มัตสึดะมาป้องกันแชมป์ที่ไทยกรณีขุนศึกเล็กแพ้ที่ญี่ปุ่นครับถึงจะโดนน็อกมาแต่ขอลองอีกสักครั้งเอาละครับ ถ้าข่าวออกมาแบบนี้ก็น่าจะยืนยันได้พอสมควรว่าขุนศึกเล็กอาจจะได้มีโอกาสแก้มือล้างตาอย่างรวดเร็วนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นไฟต์ต่อไปเลยหรือเปล่านะครับน่าจะใช้เวลาสักประมาณ2เดือนในการพักฟื้นฟิตซ้อมนะครับแล้วก็เจอกันอีกแต่ว่าครั้งนี้คงเวียนกลับมาเจอที่ประเทศไทยมันก็ไม่ดีสำหรับเขาอาจจะเป็นไฟต์ warm ของเขาดีกว่าไหมนะครับเพื่อที่จะได้รักษาสถิติเป็นการสร้างมวยของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งของเราตอนนี้ไฟต์แต่ละไฟต์ของขุนศึกเล็กเนี่ยแทบจะเป็นไฟต์ใหญ่เนาะที่ผ่านๆมาเป็นไฟต์ใหญ่ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าหากเราเรียงการสร้างมวยดีๆนะครับก็อยู่ที่โปรโมเตอร์แล้วหรือว่าอยู่ที่คนสร้างแล้วครับว่าจะสร้างมวยขึ้นไปยังไงเลือกคู่ชกแบบไหนนะครับก็เป็นสไตล์คล้ายๆกับมองไปที่ภาพรวมการตลาดอะไรประมาณนี้แล้วเนาะนะครับส่วนคนที่จะได้สู้นะครับกับคนที่ชนะขุนศึกเล็กเนี่ยน่าจะเป็นมีกุมารดอยกับวันชัยน้อยนี่แหละครับซึ่ง กุมารดอยเนี่ยก็แพ้วันชัยน้อยมาแล้วก็คงเป็นวันชัยน้อยนะครับอาจจะได้เจอไหมหรือว่าต้องมาวนๆเวียนๆหรือจะให้วันชัยน้อยเจอกับขุนศึกเล็กนะครับเพื่อที่จะสร้างอีกหนึ่งไฟต์แล้วก็เอาคนที่ชนะคู่นี้ไปเจอกับนักชกมาซึดะนะครับตรงนี้ต้องรอดูครับว่าจะประกบยังไงถ้าให้ขุนศึกเล็กเจอเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็น่าจะดูดีเหมือนกันหรือจะให้ขุนศึกเล็กกับวันชัยน้อยเตะกันก่อนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฟต์ครับซึ่งมันดีตรงไหนผมมองว่ามันดีตรงที่ทำให้นักมวยได้เงินนั่นแหละครับก็จะดีหน่อยเพราะนักมวยจะได้ต่อยหลายๆไฟต์สร้างเงินให้กับตัวเองครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่นำมาฝากกันแต่การยืนยันแน่ๆคือบูมบอกว่าขอโอกาสให้ขุนศึกเล็กได้แก้มือก่อนนะจ๊ะถ้าคุณกดไลค์กดติดตามคุณไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเราครับมี Khaomuay มาอัปเดตเสมอครับกดติดตามเอาไว้ได้เลยครับ